วันต่อมาที่ทำงานพิเศษของมัน ในวันนี้รุ่นพี่ชิโอริก็ชวนมันไปดูหนัง ด้วยความที่วันนี้มันเองก็ไม่ได้ติดธุระอะไรก็เลยตอบตกลงไป รุ่นพี่ชิโอริก็ดูดีใจสุดๆเลย ในตอนแรกที่มันตอบตกลงไปนั้น มันนึกว่ารุ่นพี่ชิโอริจะชวนมันไปดูวันอื่น แต่กลายเป็นว่ารุ่นพี่ชวนมันไปดูหลังเลิกงานคืนนี้ ซึ่งเป็นการดูหนังรอบดึก เธอก็ว่าคืนนี้เนี่ยมันพิเศษสุดๆไปเลยสำหรับเธอ มันเองก็ไม่เข้าใจไม่เห็นจะพิเศษอะไรขนาดนั้น ก็แค่มาดูหนังเอง แต่มันไม่เคยรู้เลยสำหรับมันแล้วอาจจะเป็นวันธรรมดาธรรมดา แต่สำหรับรุ่นพี่ชิโอริแล้ว พอได้มากับมันนี่แหละถึงได้เป็นวันที่พิเศษ
เจอ damage ความน่ารักของรุ่นพี่
โดยหนังที่วันนี้ทั้งคู่มาดูนั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กกำพร้าคนหนึ่ง ที่ได้มาพบเจอกับสาวหูแมวปริศนา ทีนี้วันต่อมามันก็ได้มีกลุ่มคนมาตามตัวสาวหูแมวคนนั้นจริงๆ หนุ่มน้อยคนนั้นเลยพาสาวหูแมวคนนั้นหนี ถึงแม้จะพากันหนีไปไกลแค่ไหน ในท้ายที่สุดสาวหูแมวคนนั้นก็ล้มป่วยด้วยโรคร้าย ทั้งยังบอกกับมันว่าเธออยู่ได้เพียงอีกแค่ครึ่งปีเท่านั้น ถึงแม้จะเหลือเวลาเพียงแค่สั้นๆ แต่มันก็ยังไม่อยากให้สาวหูแมวคนนั้นยอมแพ้ เลยพูดขึ้นมาว่าไปกันเถอะ ไปยังสถานที่ที่เธออยากไปเห็นกัน แม้ว่าจะมีเวลาอีกแค่ครึ่งปี แต่ถ้าไปตอนนี้ก็ยังทันนะ หลังจากนั้นตัวหนังก็จบลง ระหว่างเดินไปส่งรุ่นพี่ที่หอพัก รุ่นพี่ก็แวะซื้อน้ำระหว่างทาง สักพักหนึ่งจู่ๆบรรยากาศก็เงียบ ต่างคนต่างไม่พูดอะไร จนกระทั่งรุ่นพี่พูดขึ้นมา ว่าเธอนั้นมีชีวิตอยู่อีกได้เพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้น ได้ยินแบบนั้นมันมีตกใจเล็กน้อย ก่อนที่สักพักมันก็จะพูดสวนกลับไป ถ้าอย่างนั้นไปกันเถอะ ไปยังสถานที่ที่เธออยากจะไปเห็น แม้ว่าจะเป็นเวลาอีกแค่ครึ่งปี แต่ถ้าไปตอนนี้ก็ยังทันนะ เล่นเอารุ่นพี่ตาเป็นประกาย คงจะแบบโดนใจสุดๆ ในจังหวะที่เหมือนรุ่นพี่จะพูดอะไรบางอย่างที่สำคัญออกไป ไอ้ตู้กดน้ำอัตโนมัติมันดันพูดแทรกขึ้นมา เป็นเหมือนพวกสัญญาณโฆษณาอะไรประมาณนั้นนะทำเอารุ่นพี่หดหู่เข่าทรุดเลย เมื่อสักครู่อุตส่าห์มีความกล้าจะพูดอะไรบางอย่างออกไปซะแล้ว ถึงแม้ตัว anime จะไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วรุ่นพี่จะพูดอะไร แต่ก็น่าจะเป็นการสารภาพรักหรือเปล่า หลังจากนั้นก็คือไม่มีอะไรต่อแล้ว แค่มันเดินไปส่งรุ่นพี่ที่หอพักเฉยๆ ก่อนที่ค่ำคืนนั้นจะจบลงด้วยใบหน้าของรุ่นพี่ที่แบบดูยังไงยังไงเธอก็คงจะเสียดายอะแต่จริงๆตัวน่ะเห็นว่ามันมีฉาก happy ending ด้วย จริงๆ ถ้ารุ่นพี่ได้เห็นฉาก end credit เนี่ยน่าจะมีความกล้าในการพูดสารภาพมากกว่านั้น